สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชม Honda City นะครับ เป็น City ปี 2002 นะครับ ตัวนี้ภายในสีไข่จัดทรงสวยๆนะครับ ฝากระโปรงคาร์บอนแท้นะครับ ฝากระโปรงเบามากนะครับ มีลิ้นหน้าครับ ไฟซีนอนนะครับคันนี้ ล้อ 15 นะครับ สีสวยนะครับ มีไฟตรงกันชนหลังด้วยนะครับ เป็นทรงตัวนอกนะครับ ไฟติดหมดนะครับ ติดครบหมดนะครับ มีสองฝั่งติดหมดเลย ภายในสีไข่สวยๆเลยนะครับ ตัวท็อป คันนี้พิเศษที่มีแก๊สนะครับ เป็นแก๊สหัวฉีด 2 ระบบน้ำมันนะครับ ใช้งานทั้ง 2 ระบบได้เลยนะครับ ประหยัดมาก เอาไปใช้งานนี่คุ้มเลยครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ภาษี 68 พรบครบต่อให้เรียบร้อย เอกสารเล่ม ลงเล่มทุกอย่าง คันนี้ลงสี 2 สีนะครับ เป็นน้ำตาลดำนะครับ ตรงเล่มนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าตำรวจจะจับนะครับ ลงเล่มทุกอย่าง แก๊สก็ลงเล่มนะครับ ภาษี 68 เอกสารครบนะครับ สีสวยรอบคันนะครับ ใครสนใจเอาไปใช้งานขายอยู่ในราคา 45,000 บาทนะครับ รับเทิร์นรถเก่านะครับ ใครสนใจก็รับชมดูนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ แต่จะมีไฟโชว์หน่อยนะครับ เพราะว่ารถใช้แก๊สก็โชว์ปกตินะครับ เพราะว่าแก๊สกับน้ำมันนะครับ มันขึ้นอยู่แล้วนะครับ ไฟโชว์มันแค่โชว์เฉยๆนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ รถขับดีนะครับ ไม่สะดุด ไม่มีกระตุกนะครับ เกียร์ออโต้ไม่มีร้อนไม่มีกระตุกนะครับ ไม่ต้องรอขับได้เลยยาวๆนะครับ ห้องเครื่องสวยๆนะครับ เพจอยู่ครบนะครับ แบตดีไม่มีเยิ้มนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ โช้คใหม่4ต้นนะครับ นิ่มๆเลยนะครับ ไม่มีดังนะครับ ซ้ายขวาไม่ดังตกหลุมไม่ดังนะครับ ขับสบายเลยนะครับคันนี้ รถมีทรงนะครับ เอาไปใช้งานสบาย ทรงสวยๆมีลิ้น มีฝาคาร์บอน ภาษีเต็มนะครับ แทบไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย เติมแก๊สนี่ ขี่เที่ยวสบายเลย เงินเหลือกินด้วยนะครับ ไม่ต้องไปเติมน้ำมันหมด น้ำมันกำลังขึ้นนะครับ แล้วปีก็ยังได้อยู่นะครับ ปีก็ 2002 เข้าไฟแนนซ์ก็ยังได้นะครับ ยังรับอยู่นะครับ ปี 2000 ขึ้นไปนะครับ รถเครื่องดีเบิ้ลติดเลยนะครับ วิ่งร้อยสบายเลยนะครับ รุ่นนี้อัดไปได้เลยสบายครับ100 กว่าสบาย น่าใช้อยู่นะครับแอร์เย็นมากครับคันนี้เย็นยังกับรถใหม่เลยนะครับสู้แดดนะครับ ลองติดตามรับชมกันดูนะครับลองชมให้จบนะครับเบอร์โทรผมท้ายคลิปนะครับแล้วก็เพจผมก็อยู่ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้ ใต้คอมเมนต์นะครับ ลองติดตามรับชมให้จบก่อนนะครับสนใจก็ ทักมาโทรมาเล่นกันได้นะครับ 45,000 บาทรับเทิร์นรถเก่านะครับ ขับกลับได้เลยแอร์เย็นนะครับประหยัดประหยัดนะครับ